เขาคนนี้ฝากมาบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะ นึกก่อนนะคะว่าจะให้เขาคนนี้เนี่ยเป็นใคร เขาคนนี้คือคนรักของคุณหรือเปล่า คือคนคุยหรือเปล่า คือคนเก่าของคุณหรือเปล่า นึกก่อนนะคะ อ่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวแม่วิชวิตนะจะมาจับให้นะคะว่าลัคนาราศีอะไรมีสิทธิ์ตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดูจากโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะ คนที่เกิดอยู่ในวันที่ เจ็ดสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด นะคะ คนเกิดอยู่ในพฤษภกันมังกรนะ แล้วก็คนที่เกิดอยู่ในวันที่ อ่า สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะคะ เป็นมิถุนตุลกุมค่ะ เก้าสิบเก้า ยี่สิบเก้า นะคะ คนเกิดอยู่ในเมษสิงห์ธนู คนเกิดอยู่ในมิถุนตุลกุมค่ะ หนึ่ง สามสิบสาม ยี่สิบสาม สามสิบ สามเอ็ด และสุดท้ายนะคะ สอง สิบสอง ยี่สิบสอง นะคะ มีนกรกฎพิจิกนั่นเองนะ หากใช่นะคะ ไปต่อกับแม่วิชวิตได้เลยนะ ใครนะคะ ต้องการที่จะดูส่วนตัวนะคะ กดที่หน้าแม่ตรงนี้นะคะ แล้วเข้ามาตรงลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ คุณกับแม่จะได้เจอกันนะ อ่ะ ส่วนใครนะคะ อยากจะอ่านไพ่ได้แบบแม่นะคะ แม่เปิดรับสอนลูกศิษย์แล้วนะ หากคุณนะคะ อยากที่จะอ่านเจาะใจเขานะคะ หรือว่าอ่านสถานการณ์ทั่วไปนะคะ สามารถที่จะทักมาสอบถามได้นะคะ ว่าเรียนอย่างไร แต่อย่างน้อยนะคะ คุณจะต้องมาทำแบบทดสอบให้ผ่านก่อน ถ้าไม่ผ่านก็คือไม่สามารถเรียนได้เนื่องจากคุณเครียดจนเกินไปนะคะ ขออนุญาตผ่านนะคะ นะ อ่ะ ขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์คุณกับเขากับคนที่คุณถามถึงตอนนี้ดีกว่า ได้อะไร ได้ Knight of Coins นะคะ Eight of Swords นะคะ Ten of Wands Hangman นะคะ Seven of Wands สถานการณ์นะคะ ก็คือคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องนะคะ ทำให้อึดอัดใจซึ่งกันและกันนะคะ เขาหรือคุณเนี่ยเป็นฝ่ายที่กำลังแบกภาระนะคะ หรือว่าเป็นฝ่ายที่ถูกมองว่าเป็นคนผิดนั่นเองนะ ก็เลยทำให้คุณทั้งสองคนนะคะ คุยกันน้อยลงมากๆนะ จนอาจจะแทบจะไม่ได้คุยกันเลยนะคะ แต่ติดต่อสื่อสารกันผ่านโทรจิตค่ะ คุณก็คิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณนะคะ แต่ในใจลึกๆของคนสองคนนี้เนี่ย ยังมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันน่ะอยากที่จะเอาชนะเธอ ฉันต่างหากที่เป็นคนถูกนะ เธอนั่นแหละเป็นคนผิด ทำไมเธอถึงไม่ยอมมาขอโทษฉัน อ่ะ อันนี้นะคะคือสถานการณ์ทั่วไปของคนที่คุณกำลังจะถามถึงอยู่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวแม่จะไปต่อเลยนะ ในเรื่องที่ว่าเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร อ่า อันนี้ฉันก็ทำขึ้นมาเองนะคะ ยังไม่ออกขายนะ เพราะว่าแบบ เออ หากล่องใส่ไม่ได้นะคะ มีร้อยกว่าข้อความนะคะนะ เฮ้อ ภาวนาให้ฉันหาแบบกล่องให้ได้เถอะ ฉันจะได้ปล่อยขายสักทีนะ อ่ะ นะคะ สำหรับคนที่อยากเรียนนะคะ อย่างที่แม่บอกเลยนะคะ ก็มาที่หน้า bio นะคะ แล้วก็กดเข้ามาในบ้านเขียวนะคะ ตรงลิงก์หน้าโปรไฟล์นั่นเองนะจ๊ะ มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร ใบแรกนะคะ If it's ten thousand hours or the rest of my life I'm gonna love you นะคะ ไม่ว่าจะใช้เวลาอีกประมาณ หมื่น ชั่วโมง หรือตลอดชีวิตของฉันนะคะ ฉันก็จะทำนะคะ เพื่อที่จะเรียนรู้ว่า เออ ฉันจะรักเธอได้อย่างไรนะคะนะ แล้วก็ you turn me on and brought color into my life นะคะ เธอทำให้ฉันแบบเหมือนแบบตื่นรู้นะคะ และสร้างสีสันให้กับชีวิตของฉัน อ่า แล้วยังไง When you go I follow no matter how far นะคะ ไม่ว่าเธอจะไปไหน ฉันก็จะตามไปด้วยนะ ไม่ว่าเธอจะแบบอยู่ไกลขนาดไหน ติดตามทางโทรจิตหรือเปล่าคะ อาจจะแบบไม่ได้เดินทางตามจริงๆนะ อ่ะ ที่ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้นะคะ อา เคยไปบอกเขาหรือเปล่าว่าอย่าร้องไห้น่ะ Use your one phone call on your ex girl นะคะ เหมือนประมาณว่าเธอก็ใช้เบอร์เดิมของเธอเนี่ยโทรหาคนเก่าสิ อุ๊ย อุ๊ย ตายแล้ว เป็นคนเก่ากันเหรอคะ เป็นคนเก่าหรือเปล่า ถ้าเป็นคนเก่าอะเม้น เม้นให้แม่ด้วยนะ อ่านไหนดูซิ ต่อมานะคะ Never let me go อย่าปล่อยฉันไปเลย อ้าว แต่เธอเดินออกไปเองนะ You are my water when I'm stuck in the desert นะคะ ฉันรู้สึกว่าเธอเหมือนเป็นแบบแหล่งน้ำแหล่งเดียว โอเอซิสแห่งเดียวนะคะ when อ่า ตอนที่ฉันน่ะติดอยู่ในทะเลทรายนะคะ อ่ะ ยังไงต่อ Paint painted on my soul is what indelible นะคะ มันติดอยู่ในใจฉัน เธอเนี่ยมาวาดรูปหัวใจอยู่ในหัวใจฉัน ไม่ใช่หรอก เหมือนประมาณว่าสิ่งที่เธอทำทุกๆสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันยังคงอยู่ในจิตใต้สำนึก อยู่ในใจของฉัน ไม่สามารถที่จะแบบเหมือนลบล้างออกไปได้นะคะ ผสมภาษานี้ก็คือยากเหลือเกินนะ It's you it's you it's all for you นะคะ ทุกอย่างทุกอย่างเนี่ย ฉันทำเพื่อเธอ อ่ะ แล้วยังไง Is is my is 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 by mistake or design มันคือ มันคือแบบ เออ ความผิดพลาดของฉัน หรือว่าแบบ เออ ฉันตั้งใจเอ่ย อ่ะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้สึกสับสนนะคะ Keep it under low if you want to hide นะคะ ถ้าเธอไม่อยากจะบอกใครเรื่องราวความรักของเราทั้งคู่เนี่ย เธอก็เก็บเอาไว้ในใจก็ได้นะจ๊ะ อ่ะ แล้วยังไง อันสุดท้ายนะคะ Someone told me stay away from the thing that aren't yours นะคะ มีคนเคยบอกฉันนะว่าไม่ควรที่ไปยุ่งกับอะไรที่มันไม่ใช่ของเธอนะ อยากรู้จังเลยนะคะ คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เนี่ย แล้วก็มีวันเกิดตรงนะคะ คุณมีเจ้าของแล้วหรือเปล่า หรือว่าคุณทำให้เขาคนนั้นน่ะรู้สึกว่าคุณมีเจ้าของแล้วหรือเปล่านะ อ่ะ ใครชอบนะคะ คลิปข้อความของแม่นะคะ ก็สามารถเคลมคำทำนายไว้ได้เลยจ้า เขาคนนั้นกำลังรอคอยข้อความจากคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าเขาจะดองแชทคุณนะคะ หรือคุณดองแชทเขานะคะ แม่มันย้อนแย้งมากเลยนะ ถ้าเขาดองแชทหนูอะ แล้วเขาจะมารอคอยคำตอบอะไร อ่ะ การดองแชทนะคะ มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบคุณส่งสติกเกอร์ไป หรือว่าเป็น regular question นะคะ หรือว่าคำถามที่แบบ เออ ไม่รู้จะตอบยังไงอะ เขาอาจจะรอข้อความอื่นๆอยู่ก็ได้นะคะ อันนี้ฉัน ฉันเอาใจช่วยแบบ อ่ะ สำหรับคนที่ถูกดองแชทสุดแล้วนะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่าเขารอคอยคำตอบจากคุณอยู่หรือเปล่า วันนี้อยู่กับแม่วิชวิตนะคะ ในช่องเล็กช่องมากระบู้ค่ะ ใครก็ตามนะคะที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ตรงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะคะ ไม่ได้ให้ความหวังอะไรเยอะแยะเนาะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะตรง แปดสิบ นะ ต้องมีวันเกิดคุณหรือเขานะคะ หรือว่ามีทั้งคู่นะจ๊ะ คนที่เกิดอยู่ในวันที่ หนึ่ง สี่ สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะคะ คนเกิดอยู่ในมิถุนตุลกุมค่ะ คนเกิด สามสิบสาม ยี่สิบสาม สามสิบ สามสิบเอ็ด นะคะ คนเกิดมีนกรกฎพิจิกค่ะ คนเกิด สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะคะ คนเกิดอยู่ในมิถุนตุลกุมค่ะ คนเกิด สี่ สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะคะ คนเกิดอยู่ใน อ่า พฤษภกันมังกรนะคะ สุดท้าย สอง สิบสอง ยี่สิบสอง ค่ะ เมษสิงห์ธนูจ้า หากใช่นะคะ ไปต่อกับแม่วิชวิตได้เลยนะ ใครจะดูดวงส่วนตัวกดที่หน้าแม่นะคะ แล้วก็มาดูตรงโปรไฟล์นะคะ จะมีลิงก์เข้ามานะจ๊ะ อ่ะ ขอดูหน่อยว่า เขาคนนี้เนี่ย ลักษณะแบบไหนนะคะ ฟันธงไปเลย ลักษณะแบบไหนเอ่ย Three of Swords The Devil นะคะ Two of Wands King of Wands แล้วก็ Queen of Cups นะคะ อย่างแรกเลย คนคนนี้เป็นคนที่พูดจาไม่ดีนะคะ ชอบทำร้ายจิตใจคุณ ชอบช็อตฟีลคุณนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมสิ่งที่ฉันพูดไปอะ เธอดูไม่ชอบ เธอดูไม่พอใจ เธอดูแบบ เอ้ย มองว่าฉันผิดอยู่ตลอดเลย อ่ะ เขาจะมีคำ หรือไม่อาจจะเป็นคนที่ปากร้ายนะคะ ชอบจิกจิกกัดกัดนะคะ หรือพูดจาแบบเหน็บแนมเจ็บแสบนะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือคุณกับเขาเคยเป็นคนเก่าของกันและกันนะคะ อ่ะ ผ่านไหม ถ้าผ่านไปต่อนะคะ ใบที่สองคือ The Devil นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้นะคะ มีตัวเลือกเยอะนะคะ เป็นคนที่ อ่า มีลูกล่อลูกชนนะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ คุณมักจะคิดถึงเขาอยู่ตลอดเลยอะ ไม่ว่าเขาจะทำดีหรือไม่ดี คุณรู้สึกว่าเสน่ห์เขาเกินต้านหรือเกินแบบขาดเขาคุณขาดใจค่ะ อาจจะเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกรนะคะ หนึ่ง ห้า สิบห้า ยี่สิบห้า ได้นะจ๊ะ ต่อมานะคะ Two of Wands นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่วาทศิลป์นี่แบบปังมากเลยนะ คือเป็นคนที่อยู่เป็นค่ะ เป็นคนพูดเก่ง เป็นคนโน้มน้าวจิตใจคนอื่นเก่ง แล้วแถมแบบดูคล้ายๆกับว่าเขาจะอ่านใจคุณออกนะคะ ว่าคุณคิดอะไรชอบอะไรทำอะไร แล้วเขาก็แบบชวนคุณคุยได้ถูกใจมากๆ ใช่ไหม ถ้าใช่ไปต่อด้วยนะคะ ต่อมานะคะ King of Wands เนี่ย คนคนนี้นะคะ ก็เป็นคนที่ อ่ะ เจ้าชู้ไปแล้วแหละ แล้วก็ ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ หุ่นดีค่ะ มีเสน่ห์ค่ะ หุ่นอาจจะนักกีฬานะคะ อาจจะเป็นคนที่หุ่นแบบลีนๆนะคะ ไม่ค่อย เอ่อ ไม่ค่อยมีไขมันในร่างกายนะคะ เขาจะ อ่า กำจัดไขมันออกไปหมดนะคะ แต่งตัวสะอาดสะอ้านค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีบุคลิกแบบชวนฝัน ดูเซ็กซี่เย้ายวนใจนะคะ คนคนนี้บ้างานพอสมควรเลยนะ แล้วก็เป็นนักกิจกรรมนะคะ ชอบปาร์ตี้ด้วยนะคะ แล้วก็ อ่ะ อันสุดท้ายนะคะ Queen of Cups เนี่ย ตัวเขาเองนะคะ เป็นคนที่ภายนอกเนี่ยอาจจะดู no สน no care นะ แต่บทจะอบอุ่นขึ้นมานี่คืออบอุ่นแบบ พ่อไมโครเวฟแม่ไมโครเวฟเลยนะจ๊ะ คือแบบอบอุ่นอ่อนโยนละมุนตุ้นน่ารักอะ บทจะน่ารักคือน่ารักมาก เอ้ย เสน่ห์เกินต้านเหลือเกิน ใช่ไหมคนลักษณะแบบนี้ ถ้าใช่ไปต่อเลยนะคะ จะได้รู้กันเลยว่าตัวเขาเนี่ยรอคอยการติดต่อจากคุณหรือเปล่าเอ่ย ใครอยากจะอ่านได้แบบจึ้งๆแบบแม่นะคะ สามารถที่จะลงเรียนได้นะคะ ก็กดไปที่หน้าแม่ตรงนี้นะคะ จะเจอลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ กดเข้ามาค่ะ แล้วก็มาขอทำแบบทดสอบก่อนนะจ๊ะ การเรียนมีค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่ใช่เรียนฟรีนะจ๊ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ถ้าเกิดไม่มีค่าใช้จ่ายอ่ะ เดี๋ยวเธอก็จะทิ้งแบบคอร์สเรียนของดิฉัน เออ จะปล่อยให้แบบ เออ แม่เนี่ยแบบ รอเกอร์ไป คือแบบไม่ได้สอนต่ออะไรแบบเนี้ย อ่ะ มันก็ต้องมีอะไรมาแลกด้วยกันนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันนะคะ ว่าอยากติดต่อหรือเปล่า King of Coins King of Wands นะคะ Four of Wands Two of Wands นี่ไพ่ติดต่อสื่อสาร หนึ่ง สอง สาม นะคะ อ่ะ แล้วก็ Nine of Cups แน่นอนว่าเดี๋ยวเขาจะทักมาหาคุณค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ ตัวเขาขอไปทำงานทำเงินนะคะ หาเงินหาทองอยู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะทักทายมาหาคุณนะคะ การทักทายมาเนี่ยก็จะมาหยอดๆนะคะ มาทำให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะ เขาอาจจะมีคำพูดคำจาที่แบบน่ารักนะคะ แล้วก็อาจจะมีคำพูดที่เหมือนประมาณว่าอยากจะชวนคุณไปนู่นไปนี่นะคะ รีบตกลงซะนะก่อนที่เขาจะเปลี่ยนใจ เพราะคนคนนี้เป็นคนที่เปลี่ยนใจง่ายนะคะ แล้วก็คนในสต็อกของเขาหรือว่าคนที่อยากจะไปกับเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ถ้าคุณแบบถ้าเขาถามว่าแบบเออวันนั้นว่างเปล่าว่างว่างเลยคุณว่างเลยนะคะ แล้วคุณตอบรับไปเลยค่ะ แล้วเขาจะชวนคุณคุยยาวนะคะ แต่ถ้าคุณเหมือนแบบลีลากลับอะไรประมาณเนี้ยอ่ะอันนี้อันนี้ก็แห้วนะจ๊ะนะอ่ะจบกันไปแล้วนะคะ ใครชอบคำทำนายของแม่นะคะ ก็สามารถเคลมคำทำนายไว้ได้เลยจ้า